Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงาเราอ่านให้ฟัง เป็นที่เข้าใจกันดีว่าเอกภพนั้นประกอบไปด้วยกาแล็กซีเป็นล้านๆกาแล็กซีซึ่งภายในนั้นประกอบไปด้วยดาวฤกษ์เนบิวลาฝุ่นและอื่นๆอีกมากมายนะครับแต่ว่านี่เป็นเพียงสสารเพียงน้อยนิดที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนซึ่งหมายความว่าสสารส่วนใหญ่นั้นกระจายอยู่ในอวกาศอันกว้างใหญ่ราวกับว่ามันว่างเปล่าสำหรับตอนนี้นะครับก็เลยจะพามารู้จักกับแบริออนซึ่งจะต่อเนื่องจากตอนก่อนๆที่พูดถึงสสารมืดไปแล้ว สสารปกติหรือว่า normal matter หรือ ordinary matter นะครับมักจะรู้จักกันดีในชื่อสสารที่สามารถมองเห็นได้หรือว่า invisible matter ซึ่งหมายถึงว่ามันจะต้องปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาไม่ช่วงใดก็ช่วงหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นสามารถตรวจวัดมันได้ด้วยเครื่องมือตรวจวัดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโบโลมิเตอร์ที่ใช้รับสัญญาณย่านอินฟราเรดหรือว่าแอนเทนนาที่ใช้รับสัญญาณคลื่นย่านวิทยุเป็นต้นจะพูดได้ว่าสสารปกติก็คืออะตอมหรือว่าโมเลกุลที่ประกอบขึ้นจากโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนรวมไปถึงนิวตริโนด้วยนะครับซึ่งนี่แหละครับที่นักดาราศาสตร์นั้นเรียกว่าแบริออน ด้วยการศึกษาดวงดาวฝุ่นและแก๊สทั้งในกาแล็กซีและกระจุกกาแล็กซีนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าทั้งหมดนี้นั้นคิดเป็นส่วนประกอบเพียง 18% เท่านั้นเองของสสารปกติที่ควรจะมีนักดาราศาสตร์สำรวจอวกาศที่ว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ไพศาลระหว่างหมู่กาแล็กซีรวมถึงที่ว่างขนาดใหญ่เพื่อตามหาบาริออนอย่างไรก็ตามบาริออนนั้นถูกพบได้ยากเพราะว่าความที่มันมีความหนาแน่นน้อยมากเมื่อเทียบกับสิ่งต่างๆในเอกภพใน1ลูกบาศก์เมตรนั้นมีบาริออนน้อยกว่า1ตัวด้วยซ้ำเปรียบแบบนี้ครับเปรียบว่านึกภาพในน้ำ1แก้วมีโมเลกุลน้ำอยู่มากกว่า6ล้าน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 โมเลกุลใน1โมเลกุลของน้ำนั้นประกอบไปด้วย3อะตอมคือไฮโดรเจน2ตัวและออกซิเจนอีก1ตัว นักวิทยาศาสตร์แม้จะพยายามตรวจหาพลาสมาที่เกิดจากบาริออนที่ถูกไอโอไนซ์ซึ่งเป็นวิธีการที่จะตรวจยืนยันการมีอยู่ของมันก็ทำได้ยากมากด้วยการค้นหาบาริออนเหล่านี้จึงเป็นส่วนเติมเต็มข้อมูลที่ขาดหายไปของบาริออนทั้งหมดในเอกภพที่ควรจะมี นักดาราศาสตร์ใช้การสังเกตการแสงที่มาจากวัตถุห่างไกลเช่นคลอซาโดยวิเคราะห์แสงที่เดินทางมานั้นว่ามันถูกดูดกลืนไปในบางช่วงความยาวคลื่นอย่างไรบ้างซึ่งนี่จะทำให้นักดาราศาสตร์วิเคราะห์ได้ครับว่าเป็นแก๊สชนิดใดที่ดูดกลืนแสงเอาไว้ซึ่งจะคำนวณได้ว่ามันมีความหนาแน่นเท่าไหร่นำมาซึ่งการอธิบายถึงสัดส่วนที่ประกอบอยู่ในเอกภพนั่นเองซึ่งความสำเร็จนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือแก๊สอุ่นและร้อนที่อยู่ระหว่างกาแล็กซีหรือว่า Warm Hot Intergalactic Medium หรือย่อมาจาก WHIM หรือว่า WIM นะครับที่มีสัดส่วนอยู่ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวแต่ว่าพวกมันนั้นอยู่กันอย่างเบาบางมากในอวกาศอันว่างเปล่าที่กว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งนี่ก็จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะทาง นั่นก็คือการตรวจวัดที่ย่านรังสี X นั่นเอง ซึ่งเมื่อปีค.ศ. 2004 ทอดทริปจากมหาวิทยาลัยปรินสตันและเพื่อนร่วมงานของเขานะครับได้รายงานการค้นพบแก๊สร้อนและอุ่น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นออกซิเจนและไฮโดรเจน ซึ่งเป็นสัดส่วนที่มากที่สุดในเอกภพที่ยังตรวจจับไม่ได้ โดยที่การศึกษานี้ทอดใช้กล้องฮับเบิลสังเกตการแถบสีหรือสเปกโทรสโคปิกที่มาจากควอซาร์โดยใช้เวลาเก็บข้อมูลเกือบ 10 ปี แล้วก็วิเคราะห์การดูดกลืนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในย่านอัลตราไวโอเลตของแก๊สระหว่างกาแล็กซีซึ่งนี่เป็นผลงานร่วมกันหาคำตอบของปัญหาบาริออนที่ยังหาไม่เจอ หรือว่า missing baryonic problem มันเป็นหนึ่งในปริศนาทางดาราศาสตร์ที่ท้าทายนักดาราศาสตร์มาหลายสิบปี ถึงแม้ว่าการค้นพบแก๊สร้อนและอุ่นนี้จะยังไม่สมบูรณ์พอที่จะยืนยันสัดส่วนของส่วนประกอบของบาริออนได้ แต่ว่ามันก็ยืนยันการมีอยู่จริง และมีส่วนสนับสนุนการค้นหาบาริออนต่อไป 2 โครงการที่พยายามค้นหาบาริออนที่ยังหาไม่เจอ คือกล้องโทรทัศน์อวกาศ X-ray จันทรา หรือว่าจันทรา X-ray Observatory ของ NASA แล้วก็กล้องโทรทัศน์อวกาศ X-ray XMM Newton ขององค์การอวกาศยุโรป ซึ่งทั้งสองถูกส่งขึ้นไปในอวกาศในปี 1999 หลังจากนั้นเกือบ 20 ปี ในที่สุดนักดาราศาสตร์ก็ได้เปิดเผยการค้นพบบาริออน ชิ้นส่วนสุดท้ายที่ทำให้เราได้รู้จักกับสสารปกติได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยฟาบริซิโอ นิคาสโต และทีมงานได้ตีพิมพ์ผลงานการค้นพบ WHIM หรือว่า WIM ในวารสาร Nature ในปี 2018 โดยพวกเขาได้ใช้ XMM Newton กล้องโทรทัศน์อวกาศ X-ray ขององค์การอวกาศยุโรปในการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ผลเกือบ 20 ปี จึงได้ยืนยันการมีอยู่ของ WIM และก็ยังได้คำนวณความหนาแน่นทำให้เราได้ผลลัพธ์สัดส่วนของบาริออนที่สมบูรณ์สักทีครับ มาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าที่นักดาราศาสตร์รู้ว่าสสารปกตินี้มีเพียง 5% ในเอกภพนั้น คือรู้สัดส่วนนี้ก่อนจะสำรวจและค้นหาอีกนะครับ และพวกเขานั้นรู้สัดส่วนของส่วนประกอบของเอกภพได้อย่างไร เรามาเริ่มต้นดูที่มาและคิดวิเคราะห์ไปด้วยกันเลยครับ เริ่มต้นจากคำถามในอดีตที่มนุษย์สงสัยว่าเอกภพนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร มีขอบเขตไหม หลายๆคำถามที่หลายคนเสนอรูปแบบของเอกภพมามากมาย ในที่นี้เราขอเริ่มแบบเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ก็คือเอกภพของนิวตัน เขาเชื่อว่าเอกภพอยู่นิ่ง และไม่มีอะไรเคลื่อนที่ ซึ่งก็ไม่ถูกต้องตามกฎแรงดึงดูดของนิวตันเองที่ว่าวัตถุต่างๆในเอกภพจะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันทำให้เราได้ค่าคงตัวโน้มถ่วงสากล หรือว่า Universal Gravitational Constant หรือแรง G นะครับ จนกระทั่งเมื่อปี 1920 ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ก็ได้เข้ามามีส่วนอย่างมากในการอธิบายความเป็นไปของเอกภพ ซึ่งสมการสนามไอน์สไตน์หรือว่า Einstein Field Equation ที่เกี่ยวข้องกับลักษณะการบิดเบี้ยวของอวกาศที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของมวลสาร และยังเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิที่รวมกฎการอนุรักษ์พลังงานเอาไว้ด้วย สมการของเขานั้นบ่งบอกได้ว่าเอกภพกำลังขยายตัว แต่ในยุคนั้นไอน์สไตน์เองยังไม่กล้าบอกว่าเอกภพขยายตัว เขาจึงใส่ค่าคงที่ของจักรวาลหรือว่า cosmological constant ซึ่งมักเขียนย่อด้วยตัวอักษรกรีกตัวใหญ่แลมดาลงไปในสมการของเขา เพื่อให้เอกภพนั้นยังคงที่อยู่ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในสองสิ่งที่ไอน์สไตน์ยอมรับว่าทำผิดพลาดในชีวิตของเขา แต่ที่น่าทึ่งก็คือในอีก 2 ปีต่อมาฟริดมันคือผู้ที่สามารถแก้สมการของไอน์สไตน์ได้ และจะเป็นสมการเริ่มต้นในการคำนวณโครงสร้างส่วนประกอบของเอกภพ เหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องคือการค้นพบว่าเอกภพนั้นกำลังขยายตัวโดยนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันชื่อเอ็ดวิน ฮับเบิลในปี 1929 นี่ทำให้นักดาราศาสตร์ใช้ค่าการขยายตัวของเอกภพแล้วใส่ลงไปในสมการฟริดมันและการค้นพบรังสีคอสมิกฉากหลังหรือว่า Cosmic Microwave Background ในปี 1965 ทำให้เรานั้นทราบอุณหภูมิของเอกภพได้ย้อนไปไกลสุดถึงที่ 380,000 ปีหลังจากการเกิดบิ๊กแบงก็ยิ่งยืนยันตัวเลขส่วนสัดส่วนของสสารปกติได้อย่างแม่นยำ ทำให้นักดาราศาสตร์ได้ทราบว่าเอกภพประกอบด้วยอะไรบ้างนั่นเอง และมันก็สอดคล้องกับทฤษฎีบิ๊กแบงได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ปัจจุบันนี้การศึกษาความเป็นไปหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของเอกภพได้แยกตัวออกจากวิชาดาราศาสตร์หรือว่า Astronomy และถูกเรียกว่าวิชาจักรวาลวิทยาหรือว่า Cosmology ซึ่งมีความก้าวหน้ากว่าเดิมมาก และไม่เพียงแต่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเท่านั้นที่อธิบายปรากฏการณ์ได้ สมการพื้นฐานหลักๆในจักรวาลวิทยายังสามารถอาศัยกฎแรงดึงดูดของนิวตันในการคำนวณอยู่ ในปี 1998 นักดาราศาสตร์ 2 กลุ่มคือ Pi C Supernova Search Team และ Supernova Cosmology Project ได้เปิดเผยการศึกษาการขยายตัวของเอกภพ และก็พบว่ามันกำลังขยายตัวด้วยอัตราเร่ง ไม่ใช่ขยายตัวคงที่ตามกฎของฮับเบิลเท่านั้น จึงเป็นที่มาของพลังงานมืดหรือว่า Dark Energy พลังงานที่เรานั้นยังไม่สามารถทราบได้ว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันกำลังทำให้เอกภพขยายตัวด้วยอัตราเร่งนั่นเองครับ จาก NSM Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน